สำหรับ ระบบน้ำประปา อย่างที่เรา ตั้งใจไว้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำเร่งด่วน ทั้งระบบน้ำประปามีอยู่สามระบบใหญ่ก็คือระบบ ดูดน้ำดิบ สอง ระบบกรองน้ำให้สะอาด สาม ระบบส่งน้ำหากพ่อแม่พี่น้องที่มีปัญหาในเรื่องน้ำประปา อย่างที่ผมกล่าวไม่ว่าจะเป็นน้ำขุ่น น้ำมีกลิ่น น้ำมีโคลน หรือน้ำไหลเบา ทางเรามีนโยบายเร่งด่วนที่จะตอบสนองปัญหาของพ่อแม่พี่น้อง ให้เร็วที่สุด